สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันพฤหัสที่ 2 กุมภาพันธ์ 2560 ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลงนะคะหลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 3 วันเมื่อวานเงินดอลลาร์เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะจากตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่ออกมาแข็งแกร่งนะคะตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP เดือนมกราคมนะคะเพิ่มขึ้น 246,000 ตำแหน่งนะคะตัวเลขก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 165,000 ตำแหน่งนะคะตัวเลขเดือนนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นนะสูงที่สุดนับตั้งแต่มิถุนายน 59 นะคะส่วนดัชนี PMI ภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกานะคะเดือนมกราคมก็เพิ่มขึ้นสู่ระดับ 55.0 นะคะก็เป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีนาคมปี 58 เช่นเดียวกันนะคะกองทุน SPR เมื่อวานเข้าซื้อทองคำสูงถึง 10.67 ตันนะคะราคาทองคำถึงแม้ว่าอาจจะเห็นปรับตัวขึ้นนะคะแล้วก็มีการปรับตัวลงในช่วงการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะลงไปใกล้ๆ 1,200 ดอลลาร์นะคะแต่ก็สามารถปิดตลาดเนี่ยนะคะก็ลดช่วงบวกลงนะคะปิดที่ 1,209 ดอลลาร์ลดลงไป 1.13 ดอลลาร์นะคะสังเกตว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันส่วนการประชุมธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดนะคะเมื่อวานมีมติตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมก็คือ 0.5 ถึง 0.75% นะคะก็เป็นไปตามที่คาดการไว้แต่ว่าเฟดก็มีมุมมองที่ดีต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดแรงงานนะคะมองว่าตลาดแรงงานยังคงมีความแข็งแกร่งนะคะอัตราการว่างงานอยู่ระดับที่ต่ำนะคะแล้วก็อัตราเงินเฟ้อก็น่าจะอยู่ในระดับที่มีแนวโน้มนะคะว่าเพิ่มขึ้นสู่ระดับเป้าหมาย 2% ได้นะคะส่วนคืนนี้อเมริกาจะประกาศจำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานรายสัปดาห์นะคะตลาดประเมินว่าจะลดลง 8,000 รายเหลือ 251,000 รายนะคะส่วนคืนวันศุกร์เราก็คงต้องติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของอเมริกานะคะว่าตัวเลขจะออกมาดีเหมือนตัวเลขที่ประกาศเมื่อวันพุธของ ADP หรือเปล่านะคะตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 170,000 ตำแหน่งค่ะแนวโน้มราคาทองคำนะคะมองว่าอาจจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up นะคะแนวต้าน 1,215 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้นะคะแนวต้านหลักสำคัญ 1,220 ถึง 1,225 ดอลลาร์แนวรับอยู่ที่ 1,200 นะคะแล้วก็ 1,190 ดอลลาร์งั้นปรับฐานลงมานะคะ 1,200 1,190 ดอลลาร์เข้าซื้อได้จุดขายตายขาดทุน 1,180 ดอลลาร์นะคะขายทำกำไรที่ 1,220 ถึง 1,225 ดอลลาร์ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะปิดปรับตัวลดลงจากวันอังคารแค่เล็กน้อยนะคะหลังจากที่ระหว่างวันก็เห็นเคลื่อนไหวในแดนบวกแล้วก็แดนลบสับกันไปนะคะหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมานะคะก็เห็นว่าหุ้นหลายตัวก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะ ตลาดยังคงให้ความสนใจกับทิศทางนโยบายการ เงินแล้วก็การคลังของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักในช่วงนี้นะคะ <coughs> ส่วนปัจจัยในประเทศนะคะก็นักลงทุนก็ รอติดตามผลประกอบการนะคะ ของกลุ่ม real sector นะคะในช่วง ไตรมาส 4นะคะแรงเทขายเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศ ขายสุทธิออกมา717ล้านบาทแล้วก็ 2,100 ล้านบาทนะคะแรงซื้อยังมาจากรายย่อยนะคะซื้อสุทธิ 2,500 ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดเพราะนั้นหรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศมียอดขายสุทธิในเซ็ต50 Index Future นะคะประมาณขายสุทธิ 4,777 สัญญานะคะสัญญาเดือน H อ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับ 973 ถึง 975 จุดนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาปิดที่ระดับ ปิดสูงสุดของวันได้นะคะ ภาพการเคลื่อนไหวนะคะมองว่าเปิดหาซื้อเก็งกำไรได้นะคะ978 จุด จุดตัดขาดทุน 975 จุดนะคะกลับขึ้นไป 992 จุดนะคะก็ยัง น่าจะเป็นสัญญาณซื้อด้วยเหมือนกันนะคะถ้าฟื้นตัวไปตรงนั้นมีโอกาสไปถึง 1,000 จุดได้นะคะ ตัวรวมยังมองว่าแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะก็เห็นหุ้นหลายตัวเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแต่ก็ยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนการประชุมเฟดเมื่อวานนี้มีมติตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะก็เป็นไปตามที่ประเมินไว้น่าจะไม่ได้มีผลกระทบกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้มากนักนะคะแต่ว่าปัจจัยบวกก็มีเรื่องตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ ศุภาลัย Future DTAC Future นะคะศุภาลัย Future ราคาหุ้นศุภาลัยนะคะปิดตลาดที่ระดับสูงสุดของวันนะคะแล้วก็เกิดแท่งเทียนลักษณะที่เป็นสัญญาณการฟื้นตัวต่อเนื่องจากวันอังคารนะคะมันภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิค มองว่ามีแนวโน้มฟื้นตัวนะคะเปิดซื้อเก็งกำไรได้ 24 บาทสลึงนะคะถึง 24 บาท 50 สตางค์ค่ะ จุดขายตัดขาดทุน 24 บาทค่ะ สำหรับ DTAC Future นะคะราคาหุ้น DTAC ก็ปรับตัวลงแรงต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะกลับมาปิดที่แนวต้าน 42 บาท 50 สตางค์นะคะกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านนี้ได้เมื่อไหร่นะคะก็จะเป็นสัญญาณซื้อเก็งกำไรอาจจะเปิดซื้อเก็งกำไรตามไปได้นะคะ กรณีที่ผ่านแนวต้านตรงนี้นะคะหรือว่าอาจจะใจเย็นรอเปิดซื้อตรง 41 บาทแล้วก็ 40 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ